ใจเอาไว้ห้าท่ามเรื่องงานในรูเวทรูพ้นแจงแจงมา พอไปถึง ข้าวขึ้นบนเรือน นางเจ้าแล้ว ข้าวในห้องนางเจ้าอยู่ในห้องแล้วแล้วก็แต่ง เตรียมไว้ เตรียม แหล่ไม่ได้เลยนะไม่ใช่ พอข้าวไปถึงอาจารย์ไม่ปักเจ้าก็เรารู้ไปเรื่องจ้างโม่เบือนบามแรงเหมือนว่าไว้ไหม กราบเอา นางเจ้าโอ้กันในห้องบอกว่า ก็นึกว่ารอบกันนู่นหรอก นางเจ้าบัดซี่แหลนก็มุมห้องตามกราบ น้ำปูนป้าลงไหมเลือดไปกุ้งปันหน้าแล้วกูกูกูไม่รู้เนี่ย อันนี้คนเราไม่รู้มันต้องรู้แต่ในที่นั้นมันเรียกว่าเป็นบทเรียนแล้วนะ มึงไหว้ เมียมึงเออ มันก็ว่าก็ไหว้เมียแล้ว กูอัดเอาประมาณ กราบ <laughs> เมื่อนี้บวชแต่ว่างั้นแล้วกูหนอก็ไหว้เมีย ผมคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนั้นแล้วว่าเตือนว่าให้มันรู้เสีย เนี่ยไปทำพนันแล้วบัดซี่คน เอาเถอะ นางสาวเจ้าสาวพบกันแล้วคือน้องเดี๋ยวนั้นคือน้องเหมือนคำแล้วแล้วอันนั้นแล้ว เราตอนคำแล้วยาย กลางวันตาดองยาย ไปไหว้คนเฒ่าคนแก่ไปวัดไปว่าก็ผ่อนปลาเลยตัดหมดแล้วเยอะนั้นเออตัดออกตอนคำแล้วกันนั้นก็อ๋อแล้วแล้วกันนั้น คือเวียนชาติเวียนมอนอะไรก็ทำกันเสร็จแล้วตอนนี้มันไม่ความหวาม ฐานมันถึงกันก็หนึ่งร่องว่าปืนจองก็เลยรบกันแล้วกันนั้น ร้อยเลยอย่างว่าสงครามใช่ไหม เออเพราะนั้น ที่นี่นั่นแหละถึงน้องตรงใจ
ตอนนั้นนะพี่เท่ง ผมไม่รู้จะทำตัวอยู่ยังไงนะแม่นึกใจเต้นเลย
นั่นใจแต่พนันนะจ้านมันใจแรงว่า คืนนั้นเนาะในหัวใจเต้นไอ้ไอ้เจ็บจรเต้นผิดปกติจะนึกว่าตายหนู ตายห้องมันยังไม่ห้องก็ตาไล่ด่านไม่ไรตอนเดียวเปล่าว่าเนื้อไอ้ใจถอนถอนถอนออกไอ้โจ้ได้แล้วไอ้รุ่นทุกหนังปลงตั้งก้านอยู่ตั้งต้องสามชั่วโมงวะใจม็อบ แม่เจ็บจรเต้นคู่ลิงแต่โอ้ไม่ออกมาจากว่านุกในหัวใจบอกว่าก็รับผีผานก็ไปแล้วนู่นตั้งสี่สิบโลงตั้งสิบโลงตายห้องในหัวใจ ตึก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 ตายห้องมันทีนี้นี่เตือนน้องเรื่องไอ้ปัญหาตรงนี้
จ้าจ้าจ้าตอนนี้สำคัญนะบอกน้องด้วย
มองแต่นู่นนู้น กูนึกถึงแหลงนู่นใจใจกันกูเราเอาลาวแอน
บอกที่พี่นุ่นไว้
ลืมเลย ผมลืมลืมเลยเพราะอันนานน่ะลืม
ลืมยังไงเนี่ย
ผมลืมอ่ะผมลาไม่ตก ให้เสียงลาผมไม่รู้ลา เรื่องจะอยู่กับเมียลาวใจเถอะ
ที่แรกที่เดิมมันนะนะ
ที่แรกไงคนแรกกัน คนแรกมัน คือเนี้ยแกปัญหาตรงนี้ว่าเวลาที่ชายกับยิ่งข้าวแก่ตรงนั้นนุ่มกับเช้าวัน ว่าเจ้าเช้าทำอะไรก่อนก็แล้วแล้วมันหน้าที่ของเขาความใจนั้นเราทำทีหลังไม่ใช่ ทีนี้เราแก้ปัญหาตรงนั้น ว่าเช้าทำอะไรก่อนเจ้าเช้า
เขาทำอะไรก่อนนะพี่นุ้ยไม่รู้ ผมลืมเลย
ไม่ คือทำเหี้ยมก่อนนาน ในชีวิตก็ไม่เคยแล้วหนังเศร้ากันก็เหี้ยมนะทำเหี้ยมคราวนี้เราตรงนี้เรางัดไปตรงนี้ไว้แก้เหี้ยมมันปั่นเรือน นะ หนึ่งในนี้บุกก็ไปฝักเดียวไม่ได้ไม่ได้เราตำรวจกอง ทหารก็ตั้งไว้ตรงไหนอะไรแล้วก็แหกไม่ทันรู้เลยกัน <laughs> อะไรแหกไม่ทันรู้หรอก รุ่นนั่นแหละนู่นนู่น หนังเศร้าโดด ก็ตกใจ
โอ้แก้เสงี่ยมมันนี่นะเออค่อยค่อยค่อยศึกษากับพี่เท่งเอง
ผมบอกว่าเรามันเราอย่างเรียนเราเดี๋ยวน้องเรา มันไม่อย่างไรได้นู่นเลยปักลาวก็รู้กันแล้วเออ
แล้ววันโอไทยก็ตั้งใจมาในป่าส่วนเสเฮฮากันสนั่น เรื่องสนุก แสนจะมีสุข เดินทางกันเวลานั้นนางมารวาชานทมินมันเมียงมายืนมองอามา แล้วมันแอบมายมองเมียงเมื่อได้ยินเสียงมนุษย์ พ้นที่สุดเด่นองประสงค์สิ้น แล่จนลืม นึกว่าองค์อมรินทร์ แล้วมาเดินดินอย่างสนุกสุขสบาย แล้วจะดูในก็วิไลสิไปตั้งรูป น่าจับจูบลาวโลมเจ้าหน้าพอชมใจ สวยแท้ๆเนี่ย ฮะมาจากไหนนี่ อีอัคคีนึกรัก มันนักไม่ไหว เกิดแล้วตายสักกี่ชาติ ไม่พบผ่านเมื่ออย่างนี้ที่กูได้มาพบ แล้วพระมานพที่น่ารักสมัครสมาน เป็นโชคหมอครอดีนางมารแล้วท่องทะยานเข้าไปกว้าง คนทางใจ โอ้ยเพชรตื่นเต้นตกใจหยุด โอ้ยวันว่าหยุดก่อนหยุดก่อน มันเป็นสัตว์จตุบาท มันขาดไม้วิ่งเข้ากอดพี่เลี้ยง เข้ามาเคียงกายแล้วเปีย
เอาอย่างนั้นก็ว่านุกมากมันถูกมากจริงก่อนดิ อย่าตกใจอย่าตกใจไอ้เรียกควัน
เราวิ่งก็กอดพี่เลี้ยงที่เคียงกายนั่งอยากไรห้ามไว้อย่างนี้ไป ก็พระองค์จงหยุดอยู่กับที่ โปรดปราณีน้องจะซ้ำ ทูลหัวเอ่ยว่าความสงสัย เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้จ้ะนะ
ตัวอย่างข้ามานั่นนั่นออกคนออกแรงกันได้ อย่าตกใจนะถ้าพบคนแรงกันเด้อ
มันไม่ทำอะไรเรานะ
ใจมันทำเลย ท่านคือใครไม่รับ
ข้านี้ชื่อว่านางอัคคีอยู่ที่ถ้ำไกลๆนี่เอง
เดี๋ยวก็โทษ จะไปไหน
เรามาหาสัตว์กินที่นี่ นี่ท่านหลงล่วงเข้าในดินแดนของเราแล้วนี่
อ๋อภูมิประเทศแถวนี้เป็น หน้าที่อาศัยของตัวและเป็นที่ทำเลของตัว
อย่างนั้นนะสิ
ครับ แม่เอ้ยผมนี่เจอนู่นนู่นคนนู้นก็เจอเทงที่นี่ น้องนี่เจออโนไทย ลูกของ พระมหากษัตริย์แห่งเมือง ปอมสุวรรณครับ สมเด็จพระเจ้ากรุงจันทราชซึ่งเป็นเสด็จพ่อของพระองค์ พร้อมไปด้วยสมเด็จพระนางทิพย์จินดาพระมารดาเขา เมื่อเสร็จจากการติดต่อข้อนางพระกากรอง ลูกสาวของสมเด็จพระเจ้ากรุงประทีปทำมาแล้วตกลงวันนั้นแล้วก็จะเดินทางไปยังสำนักอาจารย์ นึกว่าเราจะด่วนไปแล้วก็จะด่วนกลับเพราะให้ท่านหานวิวา จึงได้ตัดต่อทางตรงไม่รู้ที่ว่าจะลงเข้าไปในมามาใน สถานที่ที่ท่านอาจจะอยู่ ผิดถูกประการใดขอให้อภัยด้วยเราไม่ได้ทำลายอะไรของท่าน
ถูกแล้ว ไม่พูดแต่ว่า ไอ้ความประสงค์ของข้าเนี่ย เมื่อได้เห็น พระยอดชายผู้นี้เข้ามันก็นึกรักนะสิ
อ๋อเอาอะไรกันนั่น
ก็เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว คุยเปลี่ยนมึงวาย ให้ได้ก็มันเถอะเอาได้ยับแรงย่ามย่ามแหมง ตามใจมัน กันหรือก็ลองบุกแล
ลองบุกเลย ไม่ได้ปะนั้นต้องพูดกันก่อนนะ แล้วเมื่อเขาอีกกลับไปแต่งงานแล้ว
เฮ้ยเอ็งอย่ามาพูดแทนนะสิกูอยากจะฟังเสียงพระโฉมงามอยู่ดีนะ
นี่ไม่ใช่พระโชมห้ามมือ
นี่พระโฉมงามนางงูข้างล่างเลย
พระโชมห้าม
เมื่อขี้เกียจจะคว้างนั่งนึก แล้วรู้สึกสลด เสกโทยอดยอดย่อย ตูนหัวเป็นพลอยล้น ที่นางคีนีดนาการพาทีดมันพิษคนนี่ว่า กายสกลกำยำดำชะงัก มันจางมิ้นกลิ่นปากมากระสากซอกนี่นะพี่นะ
นั่นเลยน้อง
เมื่อเมื่อพบพูดได้ว่าไม่สมัคร ผู้ห้ามเหมือนเทวดาที่น่ารักจะมารวมรวมอยาก นั่นอย่าคิด นอกจากเล่าปากกากรอง ที่ว่ากูต้องการนี่นะ ความรังคาญนางสุยไกรผู้ที่ก้าวใจผิด
ปะโถเอ้ยมันปฏิเสธได้ แหม ดินเถื่อนไหนวะ
ช่วยกระบองก็มานบันดาลฤทธิ์
วิ่งกันเถอะพี่นั่นต้องต้องวิ่งก่อนขั้นแรก แหลนก่อนแล้ววางไอ้โซ่ก็ดี
อย่าหนีนะ ในนามจิต อยากจะรักให้สมใจ ทำไมไม่ได้กูอยากตายซะดีกว่านี่วะ มาพระมา มาเตอผีนี่ไปไหน หลายพลางเรียกพลาง เมื่อกลางไพรและตั้งใจโจมจับ เอาเจ้าชาย ความหายนะ ของอีนางยักษ์ร้ายผู้ไม่เคยพบคนสวย มันกระโจนโจมจับเอาพระองค์ เจ้าชายอโนไทยทั้งๆที่แคล้วคล่อง ในวิธีรบทุกอย่าง แล้วก็ยังไม่วายที่จะเสียหลัก พระอโนไทยโอ้ยฉิบหายฉิบหาย ช่วยน้องไอ้นู่นนุ้ยข้าไปช่วยน้องเร็วเข้าเร็วเข้า เพื่อกีดกันเอาไว้ให้มีเวลาน้องก็ได้ลีกนี้เอา คว้างเอาไว้คว้างเอาไว้
อย่าไปนะอย่าอย่าอีกนะ
โอ้โถเฮ้ยมึงจะทำอะไรกูนี่นะ
ไม่ทำอะไรตัวแต่ตัวอย่าทำอะไรเรา ท่านอย่านึกว่าเรา จะมากลัวท่านเราไม่ได้กลัวคนเรากลัวกันได้ก็เหมือนในระหว่างตัวดีกับเราเราดีกับตัวแต่เมื่อตัวเป็นศัตรูกับเราเราต้องเป็นศัตรูกับตัวตัวทำไรเราเราต้องทำไรตัวตัวไม่ใส่ฉันฉันไม่ใส่ตัวสำหรับกูกับมึงนี่ไม่ต้องพูดเลย
โถ่ไอ้
ไอ้ชิบหายอีไรยำ อะไรนะมวยแล้ว ไม่เราไม่เคยเห็นมวย มึงจะทำอะไรกูนะกูชกหน้ามึง
ต้องกลับไปนะป่านนั้นก็จะ อีตีเขาอยู่นี่สักที่เหตุ ห่อไปตอนเดียวเนี่ย
ปะโถเฮ้ยชิบหาย
แล้วนะ
หายโอ้หายโอ้ยชิบหายชิบหาย
มึงเลยกูลาวไอ้นู่นนุ้ย ลองแลกกันสักน้ำที่แม่ลองแลกกันที่เข้ามา เข้ามา
เลยพี่นางอยากไล่ลามาตามติด มา แล้วนายจิตโนใจ หัวใจหาย จนเนื้ออ่อน จนเนื้ออ่อนเหมือนจะนอนลงกลางทรายและจะตั้งนิยายอีทมิน เอิงเอ้ย ไว้ในดินแดนดง โอ้จะกลับกล่าวสาวสวย เลยยกเรื่องราวสาวสวยสิทธิ์ฤาษี อาศัยอยู่กุฏิ สมประสงค์ พ่อเป็นพรามแล้วแม่เป็นพราม ตามข้อทงหอยจอมยงมาไว้ กับทิศตา แล้วซ้อมตาม มาถึงการแก่กำไปในเห็นใจ งามสวย เสน่หา น่าสงสารสวยนาง แล้วก็เหมือนอย่างเรามาเป็นกำพร้าอาภัพญาติเอ่ยอัปมาน นางนับถือฤาษีนี่เหมือนพ่อนะพ่อนะ
อืมนั่นแหละลูก
เพราะใจคอท่านดีมีสงสาร มีเมตตากรุณาพ้นประมาณ พรหมวิหาร ดีเลิศว่าตาประเสริฐดี เหมือนร่มโพธิ์โตใหญ่ ใบปิดปอก แล้วเมื่อร่มโพธิ์ตัวใหญ่ว่าใบปิดปอกช่วยชูยก สาวสวยผู้เจริญสี วันนี้ถึงเวลาที่จะจะไปหาพ้นไม้ เอาเถอะสวย ก็เจ้าจงพยายามถือหลัก สำคัญอยู่ว่าคนเราจะต้องรู้ปิดความลับ ความลับนี้ทุกคนจะต้องปิด ครอบครัวหนึ่งหนึ่งถ้าปิดความลับไว้ไม่ได้ก็ไม่สามารถจะรักษาครอบครัวนั้นไว้ ให้ได้ พูดถึงแผ่นดินที่ใหญ่พระราชาเมื่อปิดความลับไม่ได้ก็ไม่สามารถจะครองเมืองได้ความลับนี้เป็นเรื่องสำคัญ พอดีพอรายเจ้ายาม ขยายให้ใครรู้ถึงกิจการความลับของเรานะลุงนะ เจ้าค่ะ
อืมไปป่าเอานั่นแหละตาจะสั่งกำจับ
ให้อ่านทรัพย์ อันความลับ ครั้นรับแล้ว แล้วลูกแก้วจะปิดไว้ เมื่อตาสั่ง
ไปลูก
ความกตัญญูกตเวทีแล้วออกจากที่สามัญ มุ่งไปยังพฤกษา ปุราสบาย
ในแก้วในทองทั้งสองคน ท่านได้จากแต่ตัวเมืองมา เมื่อมาเข้าป่าไกลโดยการลงทางในฐานะที่ท่านเป็นพ่อค้า ครับซื้อของเมืองมาขายชาวป่าซื้อของป่าไปขายชาวเมือง ทำอยู่อย่างนี้ก็พอเลี้ยงตัว บัดนี้มาก็ลงทางมาอาศัยอยู่กับ พระสิทธาจารย์ เห็นว่าสิทธาจารย์มีจิตใจสงบและมีอะไรคำคำดีๆอยู่หลายอย่างจะต้องอยู่ต่อ ลาวเรียนศึกษา ก็ได้มารวมอยู่กับยาย ยายช่วย ก็ถือว่ามิตรภาพแกก็เหมือนป้าเหมือนนาเหมือนอย่างพี่น้องของเกี่ยวกันคว้าคว้ากันกัน เพราะเขาเป็นนิสิตสาวอยู่ที่นี้ ครับ แต่นี่แหละพระฤาษี ทั้งทั้งที่ยายช่วยแกอยู่กับฤาษี
เมื่อตอนหน้าฤาษีใหญ่ช่วยนี่ดูมันซึมเสือเงืองง้อย ไม่คอยจะพูดไม่คอยจะเดินไม่คอยจะหนังดูมันแล้วก็ การเจียมเสียมตัวนั้น ไม่เห็นว่าใหญ่ช่วยก็จะแปลกแปลนอะไร แต่ใหญ่ช่วยเมื่อพ้นไปจาก สำนักพระฤาษีแล้ว เดินทางร้องเพลง ร้องเพลงสนุกเมื่อกับเด็กๆที่นี่มักที่พูด มันไม่ใช่คนที่อยู่ในวัยแก่การพูดของใหญ่ช่วยนี่ คว้างคว้างเล่เมื่อกับคนอยู่ในวัยนุ่ม ที่นี่ผมไม่จบ นั่น เด็กทำเท้าก็ไม่จบ แต่ว่าเรา ย่างก็ในวัยไหนแล้วให้มันอยู่ในวัยนั้น อย่าข้ามกัน ทีนี้ผมไม่ชอบคนต่ำเศร้าไอ้คนแก่ต่ำเศร้าแบบนั้นบอกหรือซี่เสียแล้ว แล้วแต่ใจกันแล้วนั้นแต่อย่ารบกันไม่รบเขาเรื่องรบไม่มีล่าหรือซี่ ผมถือว่าควายใครเขาคบคนนั้นใช่สิ เคยมันนี่ทำชั่วกับชั่วเขาเคยทำดีก็ดีอยู่ที่เขาจริงไม่จริง นั่นนั่นแหละเน้นต้องพูดถูก <laughs> ที่นี่ตั้งแต่ชาญเหยียบยางเข้ามาอยู่ที่สำนักของพระสิทธาจารย์นี่นึกสงสัย เพราะใหญ่ช่วยกับฤาษีซาซาว่าเมื่อนี้คราวๆกัน สงสัยได้อะ ว่าอีท่ามแต่ไม่กล้าท่ามวันนี้ได้จังหวะเร็วเพราะ